เสาร์อาทิตย์นี้พี่ดื้อไม่อยู่บ้านนะคะ ไปเข้าค่ายที่โรงเรียน พี่ยิ้มกับแม่ดื้อเหงานะ ก็เลยทำงานบ้านกันค่ะ แม่ดื้อเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเสร็จเรียบร้อยละ พี่ยิ้มเป็นคนถูบ้านนะคะ แล้วก็ดูดฝุ่นนี่ก็จะเราก็จะใช้ตัวช่วยนะคะ เครื่องทุ่นแรงค่ะ น้องก็ทำหน้าที่ของน้องไปนะคะ ทุกคนมีหน้าที่ค่ะ ยกเว้นพี่ดื้อ ไปสนุกกับเพื่อนลืมแม่ลืมพ่อแล้วค่ะ แม่ดื้อเอาพรมที่ในห้องพี่ดื้อออกมาตากด้วยนะคะ วันนี้แดดดีค่ะทำงานบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าเมืองไปซื้อกับข้าวกันค่ะ วันนี้พี่ยิ้มชวนไปที่ดิกเนสนะคะ เพราะว่ามีร้านค้าเปิดใหม่นะ ไปเราออกเดินทางกันค่ะ อากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวแม่ดื้อเก็บบรรยากาศข้างทางมาให้ชมกันนะคะ เวลาที่แดดแบบจัดๆท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบถ่ายคลิปแล้วสวยนะคะ ไม่ว่าจะใช้อะไรถ่ายก็สวยหมดเลยค่ะ เข้าอุโมงค์ขับรถตรงไหนก็สวยค่ะ ต้นไม้ก็เริ่มเหลืองๆบ้างแล้วนะคะ แต่พอนี้แดดมาอีกก็น่าสงสารต้นไม้อยู่นะ ปรับตัวไม่ทัน นี่ค่ะ ร้านนี้ที่นอร์เวย์จะออกเสียงว่าร้าน Jysk นะคะ ก็จะขายของแต่งบ้าน เข้ามาก็มาเจอดอกไม้ก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้พลาสติกนะคะ แต่ว่าสวย แม่ดื้อชอบนะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศในร้านให้ดูนะคะ ก็จะเป็นพวกของแต่งบ้าน อารมณ์ก็คล้ายๆ อีเกีย แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ที่มีอยู่ที่นอร์เวย์นะคะ แม่ดื้อไม่รู้ว่ามันมันมีที่อื่นบ้างหรือเปล่านะ แต่ว่าที่นอร์เวย์มีค่ะ แม่ดื้อก็จะชอบอะไรนุ่มๆแบบพี่พี่ดื้อนะ พี่ดื้อก็จะชอบนุ่มๆแบบนี้ค่ะ ก็มีผ้าปูที่หลับที่นอนปลอกผ้าห่มอะไรเงี้ย ก็ลายสวยๆนะคะ ลาย summer ทั้งนั้นเลย เห็นแล้วก็อยากได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีขายเตียงด้วยนะคะ เขาขายเป็นพวกของแต่งบ้านหมดเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผ้าม่านนะคะ ซื้อไปแขวนเองก็แค่ดูขนาดมา อันนี้เป็นกล่องใส่ของกระจุกกระจิก ไม่ได้ว่าสวยดี แต่ว่าก็ไม่ได้ซื้อหรอกนะคะ เพราะว่าที่บ้านก็เยอะแล้วนะ มันไม่รู้จะเก็บตรงไหนแล้วค่ะ ก็เดินดูรอบๆก็มาเจอไอ้เจ้าไอ้เจ้าไม้หอมเนี่ยค่ะ หอมดี แต่ว่าไม่ได้ยังมีอยู่ที่บ้านอยู่นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ให้หมดก่อนแล้วค่อยมาซื้อ ก็เดินมาเจอโคมไฟอันนี้สวยดีถูกใจแม่ดื้อนะคะ แล้วก็มาลองแว่นตาค่ะ อีกร้านหนึ่ง อันนี้มาอีกร้านหนึ่งแล้วนะ ก็เจอแว่นตาก็เลยเอามาลองนะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้กินยาฆ่าเชื้อนะคะ หมอเขาบอกว่าให้ระวังแสงแดด พอดีออกจากบ้านมาแล้วลืมเอาแว่นตามา ก็เลยมาลองแต่ไม่ได้ซื้อหรอกค่ะ เพราะว่ามันบีบขมับ อันนี้จะให้ดูเอ็นดูอายแชโดว์สีม่วงของพี่ยิ้มนะคะ พี่ยิ้มไอแล้ววูบค่ะ หัวฟาดพื้น วันแรกนี่หน้าผากเป็นลูกมะนาวเลยนะ พอวันที่สามหน้าผากยุบแต่ตาม่วงแทนค่ะ หลังจากกินอะไรเสร็จกันเราก็มาซื้อกับข้าวนะคะ ที่ร้านคูป ก็ร้านนี้ก็มาเจอดอกไม้อีกแล้วค่ะ ดอกไม้หน้าร้อนก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะ แม่ดื้อว่าเขาเหมือนดอกกระดาษเลยค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ดอกกุหลาบก็สวยเหมือนเดิมนะคะ ก็มีหลากหลายสีให้เลือกสรร ไปเราไปซื้อกับข้าวกันค่ะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ อากาศดีแม่ดื้อว่าคนเขาไปขึ้นเขากันค่ะ ช่วงนี้กระหล่ำดอกก็กำลังออกนะคะ แต่ว่าแม่ดื้อก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินนะ เอาวางไว้ก่อน แล้วก็เดินมาเจอกับต้น เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ บาซิลิคุม เดี๋ยวก่อนนะ MaeDue จะพูดว่าไง มันเป็นโหระพาฝรั่งอะค่ะ เดี๋ยว MaeDue ซื้อเอาไปผัด เอ่อ เดี๋ยว MaeDue ซื้อแล้วก็เอาไปผัดมะเขือม่วงดีกว่าค่ะ ก่อนกลับพี่ยิ้มแวะไปซื้อมิลค์เชคนะคะ แต่ว่า MaeDue กินไม่ได้นะคะ เพราะว่ายา แอนติไบโอติก้าที่ MaeDue กินอยู่ก็คือให้ระวังแดดแล้วก็ Mairy Product นะคะ Mairy Product ก็คือของที่มีส่วนผสมของนมของอะไรพวกนี้ MaeDue ไม่สามารถกินได้นะคะ ตอนนี้ก็ขับรถมาใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ อากาศดีสวยมากๆเลยค่ะ วันนี้ ยี่สิบ องศาได้ค่ะ